ไม่พร้อมแต่งงานเก็บความลับนาน สาม ปี เปิดชีวิตวิว วรรณรท แฟนคลับแห่เป็นห่วง หลังโพสต์นาทีระทึกตกอยู่ในมรสุมที่เกาหลี วิว วรรณรท ทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ บอกตอนนี้อยู่ที่อิแทวอน แฟนคลับสุดห่วงขอให้ปลอดภัย จากกรณีเกิดเหตุโกลาหลที่เขตอิแทวอนใจกลางกรุงโซล เมืองหลวงของเกาหลีใต้เมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า หลังจากผู้คนจำนวนมหาศาลหลั่งไหลไปร่วมเทศกาลวันฮาโลวีน เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก โดยกว่า ห้าสิบ ราย ต้องได้รับการทำ ซี พี อาร์ หรือปั๊มหัวใจ เนื่องจากอาการหัวใจหยุดเต้น เบื้องต้นมีรายงานพบคนเสียแล้วแต่ยังไม่ระบุจำนวนที่แน่ชัด ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นักแสดงสาวอย่างวิว วรรณรท สนธิชัย ซึ่งเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีใต้พอดี ก็ได้ทวีตข้อความ ผ่านทวิตเตอร์ว่า I'm in Itaewon right now โอ เอ็ม จี ทั้งนี้หลังจากที่ข้อความดังกล่าวถูกทวีตออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความเป็นห่วงจำนวนมาก และขอให้นักแสดงสาวไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย นอกจากนี้วิวยังได้โพสต์ ไอ จี Story ว่า Pray for Itaewon ด้วย และวิว วรรณรทคบกับแฟนหนุ่มเจต เตพิพัฒน์ ติลพรพัฒน์ มาได้ สาม ปีแล้ว ได้เผยถึงฉากจูบจริงในละครที่ไม่บอกแฟนหนุ่ม และเผยถึงความรักสุดแฮปปี้แม้หนุ่มเจตจะอายุน้อยกว่า เพิ่งเข้าวัย สามสิบ ไม่กดดันอีกฝ่าย ขอเก็บเงินสร้างตัวให้พร้อมก่อนค่อยแต่งงาน เลิฟซีนก็มีจูบจริงอยู่แล้ว ขึ้นอยู่ว่าเลเวลไหน เราไม่บอก เขายังไม่บอกเลย มันก็เป็นเรื่องของการทำงานของเราอยู่แล้ว เรื่องแบบนี้ไม่ปรึกษาเห็นแวบๆก็มีแอบไปถามนะ จริงๆเขาไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย เขาบอกว่ามันก็เป็นงาน เราทำงานเราก็ต้องเข้าใจสิ ก็ต้องเข้าใจเหมือนกัน เพียงแค่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ดูค่ะ เขาไม่เป็นอะไรอย่างนี้เลยนะ เราโตแล้ว แล้วมันก็เป็นงาน ต้องขอบคุณที่เขาเชื่อใจ แค่ทำงานเท่านั้น แล้วเขาก็ช่วยโปรโมทจริงจังมากเลย คือเราไม่ต้องบอกเขาเลยว่าต้องถ่ายฉากนี้ฉากนี้อันนั้น น่าจะเป็นความผู้หญิงของเรามากกว่าที่มีอะไรเปล่าเนี่ย เราจะฟีลอยากรู้ ก็อยากรู้เป็นคนแรกอะไรแบบนี้ ซึ่งไม่ได้ซีเรียสกัน ทางเจตเขาจะสบายมากๆ ไม่มีอะไร ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ